Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกับ Healthy Time ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพนะคะ อยู่ด้วยกันอู๊ดวินีนาถสุรกำแหงค่ะ มีเรื่องของการอาบน้ำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะจะอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นกัน บางคนบอกอาจจะแล้วแต่โอกาสใช่ไหม คือแล้วแต่สภาพอากาศมากกว่านะคะ ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนก็อาบน้ำอุณหภูมิธรรมดาไม่ต้องทำเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ถ้าหากว่าเข้าสู่หน้าหนาวหน่อยมันต้องอาศัยเครื่องทำน้ำอุ่นหน่อยแล้วนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราได้มีการปรับตัวได้ดีนะคะ แล้วก็จะได้อาบน้ำกันแบบสบายใจด้วยนะคะ แต่คุณผู้ฟังมีคำแนะนำของคุณหมอค่ะ แนะนำให้อาบน้ำเย็นนะคะ อาบน้ำเย็นเนี่ยจะช่วยปลุกสมองเพิ่มโฟกัสลดซึมเศร้าได้ เป็นยังไงต้องติดตามกันค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวช แพทย์ประสาทวิทยา ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทและสมอง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้โพสต์เรื่องราวนี้ผ่านทางเพจ Facebook สาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์นะคะ โดยคุณหมอบอกว่าซึมเศร้าสมองไม่แล่นให้อาบน้ำเย็น เพราะร่างกายสมองเราต้องการการกระตุ้น โดยกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งน้ำเย็นช่วยได้นะคะ โดยการอาบน้ำเย็นจัดเป็นหนึ่งในสิ่งเร้าที่ร่างกายรับรู้ได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุด อุณหภูมิที่ลดลงฉับพลันไปกระตุ้น thermoreceptors บริเวณผิวหนัง ส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทรับความรู้สึกไปยังสมองส่วนไฮโปทาลามัส ซึ่งเป็นศูนย์กลางควบคุมอุณหภูมิและการตอบสนองต่อความเครียดนะคะ เมื่อได้รับสัญญาณนี้ระบบประสาทอัตโนมัติในสาขาซิมพาเทติกจะถูกกระตุ้นขึ้นทันที แล้วมันดียังไงคุณผู้ฟัง ผลที่ตามมาก็คือหัวใจเต้นเร็วขึ้นค่ะ ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วคราว และมีการหดตัวของหลอดเลือดที่ผิวหนัง เพื่อรักษาความร้อนในแกนกลางของร่างกาย ขณะเดียวกันนะคะ ร่างกายก็จะหลั่งนอร์อิพิเนฟรินเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทและฮอร์โมนความเครียดที่มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้สมองตื่น และร่างกายพร้อมรับสถานการณ์ค่ะ งานวิจัยทางประสาทวิทยาหลายชิ้นยืนยันนะคะว่าระดับ นอร์อิพิเนฟรินที่สูงขึ้น ช่วยเพิ่มความตื่นตัว การโฟกัส สมาธิ และยังมีผลต่อการยกระดับอารมณ์ในแง่บวก บางงานยังพบว่าสารตัวนี้เกี่ยวข้องกับการลดอาการซึมเศร้า และเพิ่มความรู้สึกมีแรงจูงใจ เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อสมองส่วนโลคัสโคเอรูเลียส ซึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์ความตื่นตัวของระบบประสาทนะคะ นอกจากนี้นะคะ การหลั่ง นอร์อิพิเนฟรินจากการสัมผัสน้ำเย็นยังสัมพันธ์กับการลดการอักเสบในร่างกาย งานทดลองที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ แสดงให้เห็นว่าการฝึกสัมผัสความเย็นร่วมกับการหายใจเฉพาะรูปแบบสามารถเพิ่มการสร้างนอร์อิพิเนฟรินและทำให้ร่างกายตอบสนองต่อสารกระตุ้นการอักเสบได้ดีกว่ากลุ่มควบคุมกลุ่มคนที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันไม่ดี การอาบน้ำเย็นทุกวันอาจลดการกำเริบโรคนี้ได้นะคะ อาจารย์สุรัตน์ยังได้ระบุนะคะว่าการอาบน้ำเย็นไม่ได้เพียงทำให้ตื่นแบบชั่วขณะ แต่ยังไปกระตุ้นระบบประสาทที่เชื่อมโยงกับทั้งความคิด สมาธิ อารมณ์ และภูมิคุ้มกันของร่างกาย พอได้ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะอาบน้ำเย็นกันเลยดีไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีความนิยมในเรื่องของ ice bathing ก็คือการแช่น้ำแข็งนะคะ คือสำหรับคนที่ร่างกายปกติอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่ามีโรคแฝง อย่างโรคหัวใจ ความดันที่ควบคุมไม่ได้ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะหากว่าร่างกายถูกกระตุ้นเกินไป ก็เกิดความเสี่ยงขึ้นได้ง่ายนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ประเมินสมรรถภาพร่างกายนะคะว่าเราสามารถที่จะอาบน้ำเย็นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณผู้ฟังคะ แต่อันนี้เป็นคำแนะนำของคุณหมอคือใครที่มีความรู้สึกว่ามันเริ่มจะซึมเศร้าหรือว่าร่างกายมันเฉา มันไม่มีตัวกระตุ้นอื่นเลยนะคะ คืออยากจะให้มันมีความตื่นเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็ร่างกายของคุณแข็งแรงดีด้วยนะคะ ก็ลองอาบน้ำเย็นนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ พบกับ Healthy Times ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ